หลายพันคอมเมนต์มากมีปัญหาเรื่องว่านอนไม่หลับแล้วการที่เรานอนไม่หลับเนี่ยนะครับจะทำให้ภูมิคุ้มกันของเรายิ่งแย่ลงครับสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้เรานอนไม่หลับคือภาวะต่อมหมวกไตล้าเวลาเครียดจะกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาจะทำให้เกิดภาวะต่อมหมวกไตล้ามี3อาการครับข้อที่1ดึกดึกนอนไม่หลับเช้าเช้าไม่อยากตื่นอาการที่2ครับติดชากาแฟติดของหวานระหว่างวันไม่สดชื่นข้อ3ครับป่วยง่ายไม่สบายบ่อยเป็นภูมิแพ้ฮอร์โมนเพศไม่สมดุลปวดประจำเดือนผู้หญิงอารมณ์หงุดหงิดผู้ชายก็จะอาจจะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศวิธีแก้ที่1ครับลดต้นเหตุความเครียดครับทั้งทางด้านจิตใจแล้วก็ทางด้านกายภาพด้วยนะอย่างเช่นการที่เราไม่กินมื้อเช้าต่อมหมวกไตจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลมาเพื่อเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดของเราข้อที่2ครับถ้าระหว่างวันเราง่วงหลีกเลี่ยงพวกกาแฟเย็นชานมไข่มุกขนมของหวานเพราะน้ำตาลพวกนี้ครับจะยิ่งกระตุ้นทำให้เกิดภาวะต่อมหมวกไตล้าหนักขึ้นให้เราเนี่ยเติมวิตามินดีๆแทนในรูปแบบเพียวๆจะเป็นผงอาจจะเป็นเม็ดได้พยายามหลีกเลี่ยงวิตามินในรูปแบบของน้ำบางทีเขาใส่น้ำตาลเพื่อให้มันอร่อยข้อเสียอย่างหนึ่งที่หลายคนไม่รู้นะครับไอ้วิตามินที่อยู่ในรูปแบบของน้ำที่เป็นขวดๆเนี่ยมันมักจะเสียง่ายเขาก็จะต้องใส่พวก preservative ใส่พวกสารกันเสียการที่เรากินเข้าไปทุกวันเราได้สาร preservative สารกันเสียไปสะสมในร่างกายทุกวัน วิตามินที่แก้ภาวะต่อมหมวกไตล้า1วิตามิน C 2 วิตามิน E B3 B5 B6 B complex เกลือแร่ต่างๆแมกนีเซียมนะครับแคลเซียมซิงค์แมงกานีสและซิลิเนียมข้อที่3ครับการออกกำลังกายช่วงเช้าครับเวลาที่เราออกกำลังกายตอนดึกๆถ้าเรามีภาวะต่อมหมวกไตล้า มันจะกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตของเราเนี่ยหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาในช่วงดึกและมันจะยิ่งทำให้เรานอนไม่หลับครับเทคนิคสุดท้ายครับข้อ4ครับคือการควบคุมน้ำหนักตัวหมอมีงานวิจัยนะล่าสุดจาก Lancet เป็นวารสารทางการแพทย์คนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวครับที่ติดเชื้อโควิดปรากฏว่าคนที่มีน้ำหนักตัวเกินค่า BMI เกิน 23 จะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเข้าโรงพยาบาลถ้าติดเชื้อโควิดมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ควรที่จะปล่อยให้มีน้ำหนักตัวเกินโดยเฉพาะในช่วงนี้ครับใครเครียดเรื่องอะไรนะครับอย่างน้อยขอให้ทุกคนรู้ว่าเรายังมีคนเป็นห่วง เรายังมีเพื่อนๆเราที่แชร์ไลฟ์ความรู้ดีๆที่อยากจะให้เราดูแลตัวเองถ้าใครคิดว่าความรู้หัวข้อวันนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆฝากช่วยกันแชร์ต่อด้วยนะครับ